ต้องอ่านให้หมดนะ กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ หนึ่งบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้ออกบวชสามารถทำสำเร็จพระอรหันต์ได้ไหมเจ้าคะ ละตัณหาจะได้ชื่อว่านิพพาน ละตัณหาจะได้นะเป็นพระอรหันต์นะ ทำได้หมดทุกคนนะถ้าละได้นั่นนะ เข้าใจไหม ก็คุณก็ตัณหามีแค่นี้ในโลกนี้มีสามอย่างตัณหานะ กามตัณหา อย่างที่พูดเมื่อเช้าเนี่ยนะ ภวตัณหาอยากได้นั่นได้นี่ได้นั่นนั่นนั่นแล้วก็วิภวตัณหาไม่อยากก็เป็นตัณหานะพวกเรา มันก็มีแค่นี้ในโลกเนี้ยก็ละตัณหาจะได้ชื่อว่านิพพาน นิพพานนั่นคือพระอรหันต์อรหันต์แปลว่าผู้สิ้นกิเลสไงถ้าสิ้นกิเลสคือนั่นเป็นพระอรหันต์นั่นนะทำไมจะทำไม่ได้ก็ได้หมดทุกคนนั่นแหละ แต่ทีนี้มันมันยากก็เพราะว่าฆราวาส มันขับแคบมันคับแคบฝืดเคือง เป็นเป็นที่มาแห่งทุลีไง เข้าใจไหม เออ ก็เอาง่ายๆว่าฆราวาสปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับเราเอ่อไปแข่งกีฬาวันแข่งกับวันซ้อมในวันเดียวกันอย่างเงี้ย สู้เขาไหวไหม เออของพระนี่ท่านไปไปซ้อมก่อนนี่ ใช่ไหมล่ะท่านหลีกเล้นเข้าป่าเข้ารกไปนู่นน่ะมันมันตัด ตัดอายตนะได้เลยว่างั้นเถอะ เออตาหูจมูกลิ้นกาย เออตาได้เห็นอะไรอ่ะเออ เห็นอะไรที่มันยั่วยวนเห็นอะไรที่มันมอมเมามีไหม หูก็ฟังอะไรล่ะฟังเพลงก็ไม่ได้นะ พระน่ะไปฟังเพลงฟังอะไรที่เขานั่นน่ะนะ บางทีพวกเราก็ไม่รู้เฉยๆหรอกคือพระก็พยายามจะให้โยมฟังเทศน์ฟังธรรมมันนะ เคยได้ยินไหมที่เขาแหล่กันนั่นนะ ถ้าเป็นคนอีสานก็เออบัดนี้ นั่นนะ นั่นแหละ เขาก็เรียกพยายามอยากให้โยมฟังธรรมก็หาเรื่องไพเราะเพราะพริ้งมาไง เออแล้วก็มีไหมที่อ่าที่ที่เขาเทศแหละที่มันมีภาคกลางเนี่ยเขาเทศพ่อจะตายแต่ มันก็ทศพลนั่นน่ะ มันนักร้องนั่นน่ะนั่นแหละนั่นแหละ เนี่ยคือ มันต้องหาเรื่องกล่อมว่างั้นที่จริงอ่ะท่านจะบอกว่าวิเวกใช่ไหม วิเวกมีสามอย่าง กายวิเวกสงัดกายเนี่ย เออ จิตวิเวกคือสงัดจิตคือ ทำสมาธิจิตเป็นสมาธิก็วิเวกแล้วจิตสงัดว่างั้นเถอะแล้วก็อุปธิวิเวกจิตไม่มีกิเลสนั่นแหละเป็นพระอรหันต์นั่นนะ อุปธิวิเวก คือ อ่าสงบกิเลสจาก จากกิเลสว่างั้นเถอะเนี่ยสงัดมีสามอย่าง นะเป็นได้ทำไมจะไม่ได้แต่วันปฏิบัติยากหน่อยมันยากว่างั้นเถอะ เออ ตาหูจมูกลิ้นกายนี่กระทบตลอดเวลาเลย จะไปเปิดรักษาศีลแปดก็เห็นตู้เย็นก็โอ๊ยเปิดตู้เย็นก็โอ๊ยอย่างนี้นั่นนะเข้าใจไหม เห็นทีวีเดินผ่านก็เขาเล่นละครเอาแล้วอย่างนี้นั่นนะมันจะทำได้ยังไง เป็นที่มาธุลีพระเจ้าตรัสอย่างนี้เอง นะคับแคบฝืดเคืองนักเป็นที่มาธุลีปฏิบัติลำบากหน่อยว่างั้นถ้าปฏิบัติได้เนี่ยอาจารย์ชมนะชมลูกศิษย์ที่เขาปฏิบัติเนี่ยนะ เออทั้งที่อยู่กับโลกเนี่ยนะเขาสามารถเขากินฉันกินข้าวมื้อเดียวได้อ่ะ เออ รักษาศีลแปดอย่างนี้นะเอาดูเดียว เป็นเด็กนะไม่ใช่นั่นนะเด็กนะ เออ แล้วบางคนก็ไม่รักษาศีลหรอกแต่ว่าไม่กินข้าวเย็น เมื่อเช้ายังพากันทักกัน อยู่เลยเมื่อเช้าเห็นใครไหมเห็นใครไหมแปลกแปลกตานะนะ เขาเป็นเจ้าภาพอาหารบ่อยๆมาเท่านี้คนทักเขาใหญ่เลย ใคร อ่าเห็นไหมล่ะ เออไม่ได้ซุบอะไรเลยคือเพียงแค่ไม่กินข้าวเย็นนะ ทำสมาธิ จัดที่ทำงานทำความสะอาดทำนั่งสมาธิที่ทำงานตอนเย็นก็นั่งสมาธิตอนเช้าก็นั่งสมาธิ อย่างน้อยชั่วโมงหนึ่งนะครั้งชั่วโมงนะ นี่เป็นได้ครับเป็นได้ละกิเลสตัณหาจะจบหมดเหมือนกันหมดนะข้อที่สองมีคนพูดกับหนูว่าทำดีไม่เห็นได้ดีเลย หนูควรอธิบายเรื่องนี้ให้เขาเข้าใจได้อย่างไรทำไมจะไม่ได้ดี เออคุณพูดดีมีคนรังเกียจไหม ฮะ พูดดีมีคนรังเกียจมีคนโกรธคุณเหรอพูดดีอ่ะ อันพูดไม่ดีไปไง เห็นไหมเนี่ยแค่เนี้ยว่าทำดีพูดดีทำดีน่ะมันทำไมจะไม่ได้ดีเนี่ยที่ทำสะอาดสะอ้านเป็นไงน่าอยู่น่าชมไหม เนี่ยดูดิท่านเจ้าคุณท่านปรับผมดูมันก็ดีไหมล่ะเอา นี่เอาง่ายๆ ที่ทำงานเราเนี่ยนะ เออ อะไรก็ลกลุงลังไปหมดเกะกะไปหมดมันดีไหมล่ะทำงานดีไหม เอออันไหนที่เป็นระเบียบเรียบร้อยจัดอะไรก็จะจัดอะไรก็ง่ายเหมือนกับสวน อาตมาเห็นนะนั่งรถไปเนี่ยมันก็ปิ้งขึ้นมาเลยนะ ที่ว่าทำดีได้ดีเนี่ยทำชั่วได้ชั่วเนี่ยไอ้สวนบางสวนนะเขาตัดหญ้า สวนยางอะนะเขาตัดหญ้าเตียนโล่งนะ กรีดยางง่ายไหม เออแล้วที่รกๆอ่ะ เตียนเฉพาะตรงตัวเตียนเฉพาะต้นต้นต้นยางอะนะนั่นแหละ อันตรายไหม แค่นี้เองทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะบอกแค่นี้แหละมันมีที่ไหนอะทำดีจะไม่ได้ดีมันก็ได้ดีเดี๋ยวนั้น เออไอเรานี่ทำดีนิดนึงอยากจะได้ผลดีเร็วๆไง เหมือนกับปลูกต้นไม้อะไรนิดเดียวก็อยากจะได้เร็วๆนั่นแหละยาดีสร้างลปเตพีชังตาดีสร้างลปเตพลังกัลยาลีกันกัล ลีกัลยานังปาปการีจะปาปกัง หวานพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดีผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่ว อันนี้ถ้าพูดแล้วมันกับเหมือนกับอวดอาจารย์ไม่อยากไม่อยากพูดนะ จริงๆแล้ว อย่างภูมิอย่างลักษณะอาตมานี่ไม่เป็นเจ้าวาดหินเป้งไม่ได้เลยนะ เป็นเจ้าวาดเป็นหิงเป้งมาได้เลยจบป สี่ ความรู้ป สี่อายุน้อย พรรษาก็น้อย ทำไมเขาให้เป็นเจ้าวาด ครูบาอาจารย์ว่ามันซื่อดี มันทำตามหลวงปู่ว่างั้น สวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธินี่พวกนี้เป็นพยานได้เลยเนี่ยตีสามนี่ ตั้งแต่บวชเลยนะอาจารย์ทำเลยนะตีสามลุกมานั่งสมาธินะแล้วนี้ออกตีตีห้าสิบห้าคือสองชั่วโมงสิบห้านาที ก่อนหน้านี้สองโมงสองชั่วโมงสามสิบนาทีเพราะสว่างช้าก็ออกช้า บ่ายโมงก็นั่งสมาธิ ถึงสามโมง เดี๋ยวนี้ก็ หกโมงสี่สิบห้าถึงสองทุ่มสี่สิบห้าสำหรับอาจารย์ก็ นั่งต่อไปถึงสามทุ่มสี่ทุ่มคนเดียวนั่นแหละ ครูบาอามหลานป้าเนี่ยมาคอยรับใช้อาจารย์รออาจารย์ออกจากสมาธิ อันนี้คือส่วนรวมนะ นี่คือทำสม่ำเสมอแค่นั้นอ่ะดีไหมล่ะทำดีได้ดีไหมล่ะเอา อาจารย์โอ้ไม่เอาผมไม่เอาผมไม่มีความรู้โทรศัพท์นั่นผมก็ใช้ไม่เป็นคอมพิวเตอร์ผมก็ใช้ไม่เป็นอะไรผมไม่เป็นผมจบแค่ป สี่บอกเออไม่ต้องทำอะไรหรอกก็ว่าเงี้ย แค่คุณทำรักษาข้อวัดปฏิบัติอย่างที่คุณทำนั่นแหละอย่างเงี้ยนะนะ เมื่อก่อนก็น้อยใจอยู่นะก็เผลอน้อยอยู่นะเผลอน้อยใจว่าเออเราทำประพฤติปฏิบัติตามหลวงปู่ขนาดนี้ทำไมไม่มีคนเห็นความดีของเราบ้างเลยนะก็มีนะเผลอว่างั้นเถอะแต่ว่า มะม่วงปลูกเม็ดมะม่วงปลูกเอ้กับเอาตอนกิ่งมาปลูกอันไหนได้กินเร็ว อ่า เราเอาเม็ดปลูก มันก็ได้กินช้าหน่อยแค่นั้นเองนะ เข้าใจนะบอกอย่างนั้นแหละไม่ไม่มีหรอกถ้าไม่ทำดีน่ะบ้านคุณน่ะสกปรกก็ดีไหม คุณก็ไม่ดีอยู่แล้วคนอื่นมาเห็นน่ะยี่บ้านทำไมสกปรกมีลูกสาวก็มีใครมาขอล่ะเข้าใจไหมแค่นั้นเองอะนะ อุ้ยทำไมวัดท่านสะอาดสะอ้านเหลือเกินอุ้ยวัดท่านดีเหลือเกินเนี่ยก็ก็ทำดีแค่นั้นเองนะมันเห็นเดี๋ยวนั้นเข้าใจไหม จะไปอะไรเรื่องนี้ง่ายๆนิดเดียวเอง <coughs> นะแล้วก็เป็นอานิสงส์ด้วยอย่างที่อาตมาว่าเนี่ยแหละอานิสงส์บุญอานิสงส์แบบแบบล้นหลามว่างั้นเถอะล้นหลามเลยขอให้ผมเพื่อนปฏิบัติเถอะถึงเวลามันออกแล้วโอ้โห ล้นหลาม สองเดือนตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาเนี่ยอาจารย์หมด ปัจจัยไป สี่แสนสี่แสนเจ็ดแล้วนะที่บริจาคเลยนะ สองเดือนเองนะนี่เดือนที่สามเดือนนี้ยังยังไม่มีมาเนี่ยนะหมดไปสี่สี่แสนเจ็ด แต่ค่าใช้จ่ายก็เดือนละห้าแสนอยู่ได้ไงทีนี้เอา อาจารย์ก็เทวดาช่วยเอานะนั่งหลับหูหลับตาเนี่ย เนี่ยเทวดานี่แหละเต็มอยู่เนี่ยเทวดานั่นนะ เออ ก็บางทีมันก็นั่นมันเอ๊ะค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้เราจะอยู่ได้ยังไงก็วัดใหญ่ขนาดนี้เดือนละห้าแสนนะ ละห้าแสน เฉพาะค่าใช้จ่ายเนี่ยนะค่าไอ้น้ำค่าไฟไม่ได้คิดนะเดือนที่แล้วนี่ห้าห้าหมื่นค่าน้ำค่าไฟอ่ะ ห้าหมื่นกว่า อืม นะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วยกยกตัวอย่างให้ฟังนี่แหละนะไม่มีอะไรพิพิพิสดารอะไรเลย เออเลือกสวนไร่นาทำดีก็ได้ผลดีถ้าเลือกสวนไร่นารกก็ผลผลก็ได้น้อยแค่นั้นเอง นะข้อสามหากเรานั่งสมาธิ แต่นั่งยังไม่เก่งมีจิตฟุ้งซ่านเป็นพักๆหรือเป็นส่วนใหญ่ แบบนี้เราจะได้บุญ หรือไม่คะ แบบนี้จะได้อะไรจากการนั่งบ้างหรือไม่คะโอ้ยอันนี้ดีเลย นี่มีคำว่ามีสมาธิบ้างนะมีฟุ้งซ่านเป็นพักๆนะไม่ได้ยังไงอ่ะพุทธเจ้าท่านตัดถ้าพุทธเจ้าท่านสร้างบารมีกี่กี่กี่อย่าง ฮะ บารมีพุทธเจ้าอ่ะสิบทัศ มีคติบารมีไหม มีไหม วิริยะบารมีมีไหมเออมันไม่สงบเราก็ได้วิริยะบารมีได้คติบารมี ก็จะไหมนี่แหละที่อาตมาว่าอาตมาเนี่ยทำสม่ำเสมอเงี้ยมันเป็นเองเลยเป็นบุญเองเลยนะ เป็นบุญเองเลยนะ ตอนแรกก็ก็น้อยใจอย่างที่ว่านะพอนั้นมันเฮ้ย มันเป็นบุญบารมีอย่างนี้เหรออย่างนี้นะ คนไม่เห็นเทวดาเขาก็เห็น นะ ทำไมจะไม่ได้อ่ะไอ้ที่บอกก็เป็นพักๆเนี่ยโอ้สุดยอดแล้วนะสงบได้เป็นพักๆก็ถือว่าเจ๋งแล้ว มันไม่พวกเราอ่านหนังสือครั้งเดียวนี่เข้าใจเลยเหรอ ฮะ พื้นมันสะมัน เนี่ยสามวันนะกับพื้นที่สามวันไม่ได้ถูกับสิบวันถูเนี่ยอันไหนถูยากกว่ากัน อันไหนเช็ดยากกว่ากัน เออสามสิบวันสี่สิบวันอันนี้กี่ปีมาแล้วที่ไม่ได้ขัดเกลาเนี่ยนะ <laughs> เออสะสมมากี่ปี กี่ปีที่ไม่ได้ขัดที่ไม่ได้ขัดเกลาเนี่ยนะ ทำไมเด็กเขาทำสมาธิง่ายก็เพราะ ฝุ่นมันยังไม่หนาไง อันเดียวกันเลยนะถ้าเราทำยากเราก็จะเออแสดงว่าเราชาติก่อนเราไม่ได้ทำ เราจะเริ่มต้นชาตินี้ว่าเงี้ยเอาชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่ได้หรือเราจะทำให้ดีที่สุดเลยว่างั้นเถอะเพราะว่า ชาติที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำอันไหนที่มันยากแสดงอ๋อเราไม่ได้ทำอย่างเงี้ย เข้าใจไหมเราจะทำชาตินี้ต่อไปฉันจะไม่ให้เป็นอย่างนี้อีกยากจนใช่ไหมฉันสละ ไม่สวยไม่งามใช่ไหมเหมือนอาจารย์บุญทวีเนี่ยฉันจะรักษาศีลอย่างเงี้ย เออ อาจารย์บุญทวีมันขี้เร รักษาศีลไม่มีปัญญาใช่ไหมฉันจะทำสมาธิอย่างเงี้ยนะนะนี่นะทานศีลภาวนาเนี่ยแหละทำให้เราร่ำรวย ทานเนี่ยนะร่ำรวย สวยหล่อ แล้วก็มีปัญญามีปัญญาทำไมมีปัญญามันจะไม่หลงไง ที่หลงอย่างที่อาตมาว่าเนี่ยได้เงินเป็นเก้าสิบล้านสามสิบล้านหมดนั่นเนี่ยนั่นก็แล้วก็หลง เพราะอะไรเพราะไม่มีปัญญาไง ถ้ามีปัญญาจะพัฒนาจิตของเราสูงขึ้น จนจนนิพพานว่างั้นนะจนจนดับกิเลสนะเนี่ย ได้สิครับได้ได้มากๆเลย บุญมากด้วย บุญมากด้วย มันไม่มีครั้งเดียวทำแล้วมันได้ไม่ไม่มีหลวงปู่ครูบาอาจารย์ของพวกเราอ่ะ เออ หลวงปู่หลวงตามหาบัวท่านบอกว่าเก้าปี หลวงปู่เทศท่านสิบปีค่อยมาเริ่มต้นทำไมอ่ะ เอาสิแล้วก็ทำมากกว่าพวกเราอีกทำแบบถามรุ่งหามค่ำทำทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ ท่านบอกว่าต้องเริ่มต้นทำไมหลวงปู่เทศนะท่านสงบแต่ไม่ไม่หมายถึงว่าท่านไม่ได้อะไรนะคือท่านไปติด ความสงบความสุขนั่งแป๊บเดียวท่านก็หายเงียบเหลือแต่พูดรู้อย่างเงี้ยมันได้มันได้ทั้งคืนทั้งวันอันนั้นน่ะ ท่านก็คิดว่ามันใช่แล้วไง แล้วหลวงปู่แก้ให้หลวงปู่มั่นแก้ให้ อย่างนี้นะ เออ มันได้เยอะเลยนะได้เยอะมากได้ทั้งความเพียรได้ทั้งความอดทน นะได้ทั้งการสร้างสะสม นะบุญบารมีเข้าใจไหม ข้อสี่ สี่ข้อสี่แล้วใช่ไหมเนี่ย หากเราต้องการทำบุญกับวัดที่อยู่ต่างจังหวัด เป็นวัดหมู่บ้านของคุณตาคุณยายอยากถวายของให้วัดนี้แต่เราไม่สามารถเดินทางไปได้เนื่องจากระยะทางไกลเราสามารถส่งของไปและฝากพี่น้องคนอื่น ถวายแก่พระแทนได้ไหมคะ ได้ในสงฆ์เหมือนถวายเองไหมคะได้ มันอยู่ที่เจตนาได้หมดนั่นแหละถ้าสมมติโยมไม่ถวายท่านจะได้ไหม เอาอาจารย์ถามหน่อยดิคนฝากของมาให้ นะ มีคนฝากของมาให้เราเนี่ยนะ ความรู้สึกดีใจกับคนเอามาให้ต่างกันตรงไหน เนอะ มันต่างกันตรงไหน ก็ฝากของมาให้ซึ่งไม่ใช่ ญาติเราเนี่ยนะฝากของที่เขาจะมาสมมติไปต่างประเทศทีเนี้ย มีเพื่อนบ้านเขาจะมาเงี้ยก็ฝากของมาให้กับญาติมาเองอ่ะมันต่างกันตรงไหนอ่ะ สิ่งที่ภูมิใจก็คือ <laughs> สิ่งที่ดีใจก็คือสิ่งของไม่ใช่หรือ ได้หมดนั่นแหละ คือ แต่ทีนี้มันมีกรรมด้วยที่มันต่างกันถ้าเราได้ให้ด้วยตัวเองมันก็เป็นการ แสดงกรรมคารวะไง เข้าใจไหมเป็นคารวโจะนิวาโตจะว่างั้นเถอะ การสัมมาคารวะมันเป็นมงคลสูงสุดอย่างนี้นะนะการทำได้ทำได้การในกายกรรมด้วยอย่างนี้นะนะได้ไปกราบไปไหว้อ่อนน้อมถ่อมตนด้วยอันนี้ส่วนต่างเฉยๆหรอก ทำไมจะไม่ได้ได้บุญหมดดิ เนี่ยพระราชามหากษัตริย์พระองค์ทำเองเหรอ เออพระเจ้าพิมพิสารหรือพระเศรษฐีทั้งหลายพระทำเองเหรอ เขาก็ใช้ลูกน้องใช่ไหม นั่นแหละ แต่ลูกน้องไม่ได้สำเร็จนะพระเจ้าพิมพิสารสำเร็จนะ เออ กระจ่างไหม นะ ห้า กว่าพระอาจารย์จะนั่งสมาธิเก่งแบบนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ขอโทษนะไม่ได้นั่งเก่ง ขอโทษ นับก่อน สองวัน อาจารย์นั่งสองวัน อาจารย์นั่งสองวัน อาจารย์นั่งสมาธิสองวันเอง มันต้องของเดิมที่บุญทวีอ่ะ อาจารย์นั่งสองวัน ฮะ อะไรนะ ไม่ใช่ ไม่อันนี้มันเอาจริงเอาจังไม่ใช่ของเล่น เห็นอาจารย์เล่นๆอย่างเงี้ยอาจารย์ก็พูดมีความจริงอยู่ อาจารย์ทำสมาธิสองวัน สองวัน แล้วก็ไม่ถึงสองปี ขอโทษนะไม่ได้อะไรหรอกไม่ถามหลวงปู่ไม่ถามใครเลย ไม่ไม่ถามเลยนะอันนี้ขี้โม้นะ ไม่ไม่ถามจริงเลยอยู่กับหลวงปู่ก็กราบเรียนเฉยๆ ก็กราบครับปู่ ปัญญามันเกิดจากสมาธิเนี่ยมันไม่ลืมนะครับปู่อ๋อมันไม่ลืมหรอกมันเป็นของจริงแล้วปัญญามันเยอะเยอะนะครับปู่โอ้ยเขียนเท่าไรก็ไม่หมดทั้งว่างอย่างนี้เลย ไม่ได้ไปถามว่าต้องทำงั้นทำงี้ไม่ได้พูดไม่ได้ถามเลยนะ ไอ้ที่พูดเรื่องจิตเรื่องอะไรต่างๆนี่ มันมีตำราที่ไหนอาจารย์พูดพูดที่เรื่องที่สัมผัสสัมผัสตรงนั้นทางนั้นไม่ใช่เหรอก็เรื่องสัมผัสที่เห็นเห็นนี่แหละเกิดความรู้ความเข้าใจเนี่ยนะ ไปนอนในป่าช้าคืนแรกไม่มีผีผีไม่หลอกไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เป็นป่าช้าผีไม่หลอกอ่ะ เออพอรู้เป็นป่าช้าคืนที่สองอ่ะผีหลอก เวลาหลับ ผีก็หลับตาม เข้าใจไหม นั่นแหละปัญญานั่นนะ เอาคืนแรกคืนแรกผีทำไมไม่หลอกก็คนไม่ได้คิดไง <laughs> พอรู้ว่าเป็นป่าช้าทีนี้ก็นอนอยู่ใกล้ที่เดิมนั่นแหละนอนที่เดิมนั่นแหละก็กองฟันมันก็อยู่ไอ้กองกระดูกมันก็อยู่ที่หัวนอนนั่นแหละแต่คืนแรกทำไมไม่ทำไมไม่กลัวเพราะไม่รู้อย่างนี้นะนั่นแหละก็เอาประสบการณ์จริงหมดเลย มีสมาธิ โอ้มีความสุขมีความสงบร่มเย็นแต่เผลอนิดเดียวเท่านั้นเผลอคิดถึงแม่อย่างนี้นะคิดถึงความรู้สึกอยากจะกลับมาปุ๊บปุ๊บขึ้นมาอ๋อ นี่ไง แม่ มีสมาธิมีแม่โผล่ไหม อยากจะกลับบ้านไหมตอนมีสมาธินะ ก็ไม่อยากกลับพอคิดถึงแม่นิดเดียวก็เหมือนกันคิดถึงโกรธใครเหมือนกันคิดปั๊บโกรธขึ้นมาทันทีเลยอย่างเงี้ยก็รู้ทีเร็วอ๋อ นี่ถึงถึงพูดภาษาให้ฟังเมื่อเช้ายังไงความโลภความโกรธความหลงเกิดจากตัวเราเองย่อมเบียดเบียนผู้มีใจชั่วดุจคุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ฉะนั้น อาจารย์จะเลือกเอาสิ่งที่อาจารย์เห็นมาพูดให้ฟังคือหลักฐานน่ะนะ อย่างนี้เด้อ บางทีก็กราบเรียนถามถามชื่อเฉยนะไม่ได้ถามปัญหาที่ต้องให้ท่านตอบอะไรนะหลวงปู่ครับลมหายใจหมดก็เรียกอะไรครับ อ๋อท่านเรียกว่าจตุตฌานวะ เป็นฌานที่สี่อย่างนั้น เห็นไหม ถามว่าอาจารย์ปฏิบัติง่ายไหมเนี่ยมันไม่ง่าย แต่ปฏิบัติได้เร็วไหมก็ไม่ไม่นานอ่ะสองวันสองวันเนี่ยติดเลยว่างั้นเถอะ เดินเจ็ดกิโลนะไปกลับสิบสี่กิโลนะเดินมาปฏิบัติธรรมอ่ะ ฉันเสร็จก็เดินจากวัดบ้านมามาถ้ำวัดถ้ำเจ็ดกิโลไปกลับสิบสี่ เออ มาเพื่อจะมานั่งสมาธิตอนบ่ายเนี่ยนะแต่ก็เดินตัวปลิวเลยว่างั้นเถอะตัวปลิวพอออกพรรษาหนีเลยออกจากออกจากวัดบ้านมาอยู่วัดป่าเลย ถามว่า ยากไม่ยากก็ไม่รู้อ่ะก็ถือว่ายากอ่ะเพราะว่าทำจริงๆจัง ทำจริงมากมากมากจริงๆนั่นนะ แต่ว่าอาตมาเป็นคนใจร้อนจะทำอะไรทำให้สำเร็จเร็วๆนั่งสมาธิอย่างเงี้ยทำไมเอ๊ะชั่วโมงครึ่งมันจะขยับ หลายวันเข้าหลายวันเข้าเอ๊ะทำไมเราขยับอย่างนี้เมื่อไรมันจะพ้นสักทีมันก็คิดอย่างเงี้ยเอ้า ทำไมมันปวดอ่ะเอ้ามันก็มีกายอยู่เอางั้นก็ให้มันตายซะนั่งให้มันตายไปเลยมันจะไม่ได้ปวดว่าเงี้ยเห็นไหม หลวงตามหาบัวท่านพูดว่าตกยังก็ตกนรกท่านว่างี้นะแต่อาตมาไม่เคยได้ยินท่านพูดหรอกแต่อาตมาคิดของอาตมาเองว่านรกเท่านี้หรือเปล่า นรกเท่านี้หรือเปล่ามันร้อนหมดขุมขนเลยนะร้อนหมดเลย ไม่ขยับไงอยากให้มันตาย เออ อย่างนี้นะเอาจริงเอาจังนะ ถามว่ายากไหมล่ะมันไม่มันไม่ยาก มันมันง่ายว่างั้นเถอะ ถ้าถ้าว่าสองวันเนี่ย อ่านของสือลูกศิษย์หลวงปู่มั่นจริงๆก็มีองค์หนึ่งที่สามวัน หลวงปู่เจี๊ยะสามวันท่านได้ความสงบนะ แต่เราสองวัน เออ แล้วก็ไม่ถามครูบาอาจารย์ก็ไม่ถึงสองปี พอเข้าใจบ้างว่างั้นเถอะเข้าใจเรื่องกิเลสอย่างเงี้ย นั่งรถไป <coughs> คนขับรถ ก็บ่นในที่ทำงานเนาะเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยากระบายไหมมันก็ปิ้งเข้ามาในจิตเรา เอ้าทำไมคุณไม่ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนมันเขาเขาทุกข์เขาร้อนนะเขาที่เขาพูดอย่างนั้นน่ะ เออก็เพราะคุณคิดว่าไม่ใช่เรื่องของคุณ เห็นไหม คนที่พูดน่ะเขาก็อยากระบายใช่ไหมในเรื่องเขามีปัญหาในทางการงานใช่ไหม แต่เราฟังเขาเฉยๆอย่างนี้นะ ทำไมคุณไม่มีความรู้สึกทุกข์ร้อนเหมือนเขาก็คุณบอกไม่ใช่เรื่องของคุณนี่อ้าว เรื่องของคุณถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่เรื่องของคุณคุณจะมีความรู้สึกไหม มีไหม แน่มันจะปิ้งปิ้งปิ้งกันมาเองนะพวกเรานะขอให้พลังสมาธิมันมีเถอะอะไรมาสัมผัสนะปิ้ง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 เลยเลยนะปิ้งเลยว่างั้นเถอะ ขอให้นั่นน่ะถามมาก็ช่างตอบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเราสอนเขาแนะนำเขาแนะนำเพื่อนนะเอออันนี้มันผิดศีลผิดธรรมนั่นน่ะเพื่อนโกรธเงี้ย แทนที่ว่าเราจะไปโกรธตอบเขาไม่เอาไม่ใช่นะ มันก็ปิ้งเข้ามา ทำไมเขาโกรธอ๋อเขาคิดว่าเราไปจับผิดเพ่งโทษเขา เออนั่นแหละคุณก็เหมือนกัน คุณไม่รู้ใจเขาเหมือนเขาไม่รู้ใจเราเนี่ยคุณคิดเองที่อาจารย์พูดบ่อยๆเนี่ยนะมันเก่งจิตอัศจรรย์ <laughs> จิตบริสุทธิ์นั่นนะคิดเองก็เองไปหมดทุกนั่นนะพวกเราจริงๆพวกเราไม่เห็นใครหรอกแม้ตัวเองยังไม่รู้ตัวเองเลยน่ะนะ แต่ว่ารู้คนอื่นเก่งตัวเองไม่ค่อยรู้ <laughs> ไปควบคุมคนอื่นเก่งแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้อย่างที่อาจารย์ถามในเรื่องนั่งสมาธินั่นนะถ้าเราควบคุมตัวเองไม่ได้หยุดเลยต่อไปฉันจะไม่ควบคุมใครว่างี้นะ <laughs> เข้าใจไหม นี่แหละนี่คือผลของการปฏิบัติ สมาธิอย่างเดียวนะไม่ต้องทำอะไรสมาธิทำไมทำไมมันง่ายแต่เนี้ย ก็น่าจะ ถึงอาอาจจะเป็นความโชคดีด้วย เกิดได้บ้านนอกคอกนาใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ไม่มีหนังไม่มีละครไม่มีสิ่งยั่วยวนไม่สิ่งมอมเมาเหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้สามขวบกิเลสเต็มหัวแล้ว เมื่อก่อนกิเลสพามาเกิดสิบตัวแล้วก็สิบตัว ทุกวันนี้พามาเกิดสิบตัวเพิ่มมาเป็นพันตัวร้อยตัวนั่นนะ ใช่ไหม หรือไม่มีไม่มีอะไรเลยว่างั้นเถอะ นะ ดูหนังดูละครก็นู่นไม่มีละครหรอกมีแต่หนังกลางแปลงนั่นหลายเดือนกว่าจะมีหนังค่ายยามาฉายหรือไม่ก็จะมีหนัง ปิดวิกอย่างนี้นะแล้วปีหนึ่งก็จะมีหมอร้องหมอรำมาทีหนึ่งอย่างนี้นะนี่เป็นหมอลำนะนี่นะ เป็นหมอลำด้วย ใช่ เป็นหมอลำ แค่นั้นแหละ ก็นานๆทีต่อยมวยเตะฟุตบอลอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้มีกิเลสอะไรมาอย่างที่พูดให้ฟังนั่นนะ เที่ยวที่แล้วนั่นนะ อย่างมากก็ฟังวิทยุฟังเพลงวิทยุ ละครก็ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้นั่นเอง <laughs> คณะเจตทิพย์ขอเสนอนิยายชีวิตรักประทับใจ เริ่มต้นด้วยเสียงหัวเราะจบลงด้วยน้ำตา ไผ่สีทอง <laughs> จะเอากิเลสมาจากไหนพวกเราเอา หืม เนี่ยนะก็นึกภาพเอานึกภาพตามมันนะ ฟังจนจำได้ ไผ่สีทองได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ผู้ร่วมงานของเรามีอาทรพาทีพัฒนะรินดาเกตริไพโรจน์เฉียวเจ้าองค์ กัลยาธินพงศ์ควบคุมการแสดงรุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ก่อนจากกันขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับนี่ไงนะพวกเรา ไม่มีจริงๆนะบวชเข้ามาจนอายุยี่สิบปีก็ไม่มีถนนหนทางไม่มีไฟฟ้ามาอยู่หินมักแป้งก็ไม่ใช้ไฟฟ้าไม่ได้อยู่ไม่มีไฟฟ้าเลย นอนกุดฝั่งลาวมาสร้างหลังเล็กๆไม่มีไฟฟ้า ตอนแรกพอเข้ามาหินมักแป้งต้องได้ต้องได้เรียนนักธรรมตรีโทเอก พอ เราปฏิบัติมาสองปี พออ่านหนังสือนี่อ่านไม่ออกเลยนะพวกเรา อ่านไปมันหยุดอ่านไปมันหยุด สามวันเฮ้ยไม่ได้นะเราต้องเรียนนะเราต้องค้นของเก่าคืนมาว่างั้น ต้องค้นของเก่าคืนมาของเก่ายังไงเราเรียนหนังสือเก่งสอบได้ที่หนึ่งตลอด ต้องเราต้องเอาของเก่งของเก่าคืนมาว่างั้นดูดิ มันไม่อยากอ่านเลยนะอ่านหนังสืออ่านไม่เอาเลย อ่านไปเงียบ นิ่งอยู่กับหนังสือนี่นิ่งเงี้ย ต้องมาฟื้นฟื้นใหม่กว่าจะได้ นะกิเลสมันน้อยสมัยก่อนนี่นะ เออกิเลสทุกวันนี้มันเยอะตายแล้วสองขวบสามขวบไปดูดิ เด็กทำไมทุกวันนี้มันเลี้ยงง่ายเหลือเกินนั่นมาก็เลยเดินไปเชิงเง้อดูเขาที่ไหนได้ก็ดูเล่น <laughs> โทรศัพท์เด็กกันนะ เล่นโทรศัพท์เด็กตัวเล่นโทรศัพท์นี้นะอ่ะหมดแล้วมีใครจะถามอะไรอีกไหม หืม มันไม่ใช่ของยากของง่ายหรอกมันเรื่องของบุญบารมีด้วยเรื่องของเก่าด้วยนะของเก่าด้วย ของเก่าด้วยแต่อาตมาทำจริงนะทำจริงๆทำไม่หยุดด้วยไม่หยุดไม่หย่อนทำทำเสมอนั่นแหละ นะแล้วถ้าใครทำก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยมันมีสองประเด็นทำสมาธินะ สองอย่างก็คืออย่างหนึ่งก็คือ เอาเหมือนอาตมานี่ เหมือนอะไร ครูบาอาจารย์ให้ทำอะไรอ่ะให้กำหนดลมหายใจ ตั้งกำหนดลมหายใจตั้งใจเลยนะถ้าคุณคิดแสดงว่าคุณไม่เคารพครูบาอาจารย์แล้วนะคุณไปคิด ท่านให้กำหนดลมหายใจกันว่าอย่างเงี้ย โง่ไหมอาจารย์โง่ไหมทำได้เลยว่างั้นเถอะนั่งปั๊บก็ทำในสองวันเองสองวันนี่โอ้โหแบบพลิกแผ่นดินเลยนะแบบคนละโลกเลยอันนี้แค่เบื้องต้นนะแค่แค่เบื้องต้นต่ำๆเองนะในความรู้สึกแต่ว่าทำให้ ต่อเนื่องมาได้ อย่างที่สองก็คืออย่างที่มาว่านั่นแหละ จิตใคร จิตใคร จิตเรา เอ้าเราทำไมควบคุมไม่ได้อะ ในเมื่อมันเป็นของเรามันต้องควบคุมได้ใช่ไหมมันต้องสั่งการได้ ถ้าสั่งไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เราอย่าไปขี้ตู่เขา สิ่งใดที่ไม่ใช่ของเราไปตู่มันจะทะเลาะกันเอ้าอยากจะไปก็ไป อย่ามาง้อฉันนะว่างั้นเลยนะไปไปสุดอย่าไปนั่น ไม่ต้องไปสนใจเขานั่นนะ สักพักหนึ่งก็หายแล้ว นี่มีสองวิธีจริงๆมันไม่ใช่เราจริงๆนั่นแหละ นะ มีใครอะไรอีก มีไหมมีอะไรไหม ก็น่าจะจบแล้วนะ